หนองบัวซิตี้ก็มา สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะคุณยายค่ะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะยายจ๋ากำลังจัดอ้าวไลฟ์อยู่เหรอโอ้ยเสียงลั่น เสียง
ไม่เหมือนเหมือนกันแล้วเนี่ย
ใช่ไหมเสียง
เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์ที่ไหน
เสียงไม่ออกนะเดี๋ยวเสียงเพิ่งมา หกสิบมัดเพิ่มหกสิบมัด เอามาจัดกองนี้ต่างหากเนาะ โอเค เดี๋ยวมาจัดอีกกองหนึ่ง ผ่าสวยๆนะ
สวยแล้วคุณแม่
เอออย่าให้แฉลบก็ตามหาคนผ่า กันแม่น้ำแม่ไทย น้ำไปกันเป็น เป็ดบ้างนะปกติบอมเป็ดอะโตเป็ดโต ป่าซ้ำอย่าไปอย่าไปก็แงะแงะเงาเงาซ้ำ
ตรงนี้ได้ไหมหนูกวาดอีกให้
เออเอาตรงนี้อีกเอาตรงนี้อีกเออขอบพระคุณคุณแม่ค่ะคุณแม่ คูเปอร์นะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวไปจดก่อนเดี๋ยวไปจะลืม ของคุณแม่ให้ห้าร้อยเนาะ ยายแต่งตัว <coughs> ยายไม่ยายไม่อ่านไลน์กลุ่มนะยายแต่งตัวสวยอยู่เดียว Hello madam read the message โอเคโอเค wait wait I welcome ยายบัวลอย Thank you ค่ะมาดาม two thousand บาท อ่า อ๋อ two thousand อ่อนๆ <laughs> Thank you ค่ะ Love you ค่ะมาดาม love you โอเค two thousand I I glass and food นะคะมาดาม glass and food one more ของมาดามให้อีก มาดามบอกว่าไม่มี โอ้ปากกาใครจะหยิบปากกาไปไหม ปากกาทำไมหาย
เอ๊ะลูกนะก็ไม่ดีลูกนะ
อืม คุณแม่คูเปอร์เนาะ คุณแม่คูเปอร์ เออ นี่มาดามนี่ birthday หนูเล็กเนาะ เดี๋ยวนะคะ
แต่ที่ได้ที่ซุ่มที่บนตั้งไรที่บนแล้วก็ที่ที่ได้วันนี้ ที่ได้ตั้งแต่ใกล้ที่ละ
มันจะได้เรียงแถวยาวไม่ใช่ ดะทอตอนเอาเลย อ่า
เอ๊ะคิดมาด้วยหรอคิดมาคิดหรอ
คุณแม่คูเปอร์ให้ทางฮะ
ไม่คิดว่าจะจริงคนจะได้ไว้จ่ายไว้จ่าย
ไปเลยแกลนมาแกลนมา ไปเลย
ค่ะมาดาม สวัสดีค่ะมาดาม Love you มาดาม
กันละนอนสถานย้อนนอนวันตอนไม่มื่นได้ยายจะช่วยกันลังค่ะ
สวัสดีค่ะมาดามค่ะ
มาดาม มีเค้กค่ะแม่ปอปอเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเค้กนี่เค้กฟรีจากร้านของเรานะคะเราให้เค้กฟรี แม่ค้าจ่ายเอง <laughs> ค่าเค้ก วันเกิดที่ช่วยกันนะคะนี่
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ที่ลองละที่ยาเลย
ผลไม้ทำไมไม่วางตรงกลาง
ทำจะวาง
ฮะ
จะไปทางพุ่งก็ได้
แน่ไม่ได้เทินเลยแน่
บัวลอยไปทางพุ่งก็ได้แล้วอะดูเข้าพี่
เออ สวยดีเออ
บัวลอยไปทางพุ่งก็ได้ทาง
เอาไว้ตรงกลางตรงกลางเดี๋ยวไว้ขอบ เอาไว้ตรงกลางเลยเออเรียงเรียง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดก่อนเนาะ วันที่สิบแปดก็วันเกิดธันวา จัดแบบนี้นะปอปอทุกครั้งโอเคค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณค่ะแม่อ้อยสำหรับการคำแนะนำนะแนะนำสิ่งดีๆให้เราตลอดฮะ สิบแปดธันวา สิบวันที่สิบแปดของน้องธันวา
สิบเก้ามกรา
ด้านจ้า วันที่สิบแปดมีอีกยายโอ้โหยายยายไม่อ่านไลน์กลุ่ม มันก็ได้ หกสิบมัดเมื่อกี้อยู่ไหนเอามาจัดตรงนี้อีกนี่ ย่าย่าเมื่อกี้หกสิบมัดมาเรียงตรงนี้ต่อหน่อย มันจะได้ ของมาดาม เพราะว่าบอกว่ามันไม่สวยนะเอาไว้ เอาเอาผลไม้ไว้ตรงกลางหญ้าขอบขอบได้ไหม มันผัดมามันสวยอยู่นะ เออเอาผลไม้ไว้ตรงกลางมันถึงจะสวย ไม่ต้องไว้ขอบ ใช่เอาไว้ขอบแล้วมันไม่สวย เอาสร้อยผลไม้ไว้ตรงกลางเลยโยนไว้ตรงกลางเลย ขอบขอบไม่เป็นหญ้า จัดสวยๆเดี๋ยวแม่ก็จะได้ตามหาใครจัด เดี๋ยวแม่ให้ติ๊บคนจัด ใครจัดสวย
เดี๋ยว
เราเนี่ยเราสองมันเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่กี่ เราสั่งในไปก่อน เรียกเรียกเส้นเรียกจำนึกว่า เรียกแค่กระพุด
มาค่ะคุณแม่ไหนจะร่วมจัดวันเกิดให้ หนูเล็กนะคะวันนี้วันเกิดหนูเล็กนะคะ หนูเล็ก ฮะลูกลูกอม <laughs> หนูเล็กไป สมนึกรอยเจ้าภาพน้อยนะเขียนเพิ่มให้หนูเล็กอีก อันอาสมนึกฝีมือ หนูเล็กมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะคุณแม่ยาหญิง ขอบพระคุณคุณแม่ยาย่าหญิงด้วยจ้ะ วันนี้เสียงแหบ เมื่อวานเสียงไม่มีเลย แม่เพิ่งมาอ๋อ ไม่ต้องเรียงมันไม่สวย กับพวกมันต้องเรียกว่าบะซ้ำเออโยนโยนแบบธรรมชาติแหละเออ เรียกไอ้ลอง ที่มันอยู่คอมันไม่สวย จัดแบบที่เราเคยจัดแล้วมันสวยแล้ว แม่หาดูยายบัวลอยไปก่อนนะ ร่วมวันเกิดคุณ ยาวหนูเล็กได้นะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวตอนจัดไม่ต้องดูรอดูตอนจัดเสร็จเลย
เนี่ย รถในคนไทย ไอ้เนี่ยแต่บ้าง
ว่าเบอร์ผมเลย
ลูกอ้อยง่ายเออเออ
สร้างเที่ยวสร้าง
Who is pretty อ่ะ Who Who is so pretty อ๋อยายบัวลอย มาดาม ยายบัวลอยค่ะ ทีมจัดมืออาชีพใครคะแม่เสื้อสีฟ้า อ๋อลูกสาวแก แลนมา yes แลนมายายบัวลอย แลนมายายบัวลอยเสื้อสีฟ้าลูกสาว อ่าลูกสาวลูกสาวตา ลูกสาวตา Hello ยาย ยายไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม <laughs> ยายบัวลอยไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มนะสวยอยู่เชือกเดียวแต่งตัวสวยทุกงานนะยายของเราไม่มีการน้อยหน้าดูต่างหู <laughs> ยายจ๋าเดี๋ยวเรากันนะยังจัดโต๊ะอยู่ ยายบัวลอยแกลนมาบัวลอยค่ะมาดาม แกลนมาบัวลอย <laughs> ยายฉลองตรุษจีนชีลุก ไลฟ์ birthday girl วันนี้คนจัดหลายคน น้ำฝนถ้าใส่ชุดแบบยายจะน่ารัก ได้แล้วตัวตึงเหมือนกัน เรียกมันเสมอเสมอหน่อยไหนคนจัดนะ เรียกส้มมันแถวแถวมันตรงๆหน่อย เดี๋ยวได้ยายจัดโต๊ะแป๊บหนึ่ง อันนี้ไงจุดอะไรนะ วันอะไรนะที่ยี่สิบห้าไหม คริสต์มาสไง เดือนคริสต์มาสก็ใส่สีแดงไว้ก่อนเนาะยายเนาะ อ๋อ ยาย <laughs> ยายแบบตะเกิด ยายไม่อ่านไลน์กลุ่มค่ะคุณแม่ยายก็ไม่อ่านไลน์ Chinese New Year yes madam อ่าคริสต์มาสด้วยคริสต์มาส วันนี้ยายซอย มันมันไม่ค่อยสวยอะมันเรียงย่าแปลดูสวยๆหน่อยให้ย่ามันแถวเสมอเสมอกันนะ อ่าท่านไหนจะเพิ่มเติม เพิ่มเติมมาลายให้ ให้หนูเล็กนะคะไอ้หนูเล็กจัดครั้งแรกป่ะเหรอ ครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งแรกในรอบยี่สิบปีสองศูนย์สองศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งหกสองศูนย์
ปอบจะร่มรุ่น ใส่คนที่ไหนไม่รู้
หนึ่งหกสองศูนย์ คะแนนมาไล่หนูเล็กสามร้อยโอเคค่ะคุณแม่ เดี๋ยวไปกดตังค์ไม่เพิ่มกันเดี๋ยวไม่พอ เย่เย่ คุณยายคนสวยก็มาใช่ค่ะคุณแม่มด กดเพิ่มเลยนะเป็นหมื่นแล้วนะนี่มาลัย <laughs> เตรียมไว้ เตรียมไว้นะคะมาลัยพร้อมมากเป็นหมื่นเลย นั่นแหละจะเพิ่มจัดเรื่องสวยๆเด้อเสมอเสมอ เดี๋ยว เดี๋ยวไปไปไปเขียนแล้วก่อนเนาะ ขอบคุณแม่ปรินเซสสามร้อยละ อ่านี่นะคะเจ้าภาพโอ้โหเขียนลายโดยตามังกรตามังกรทำไมเก่งนะ คุณแม่ปรินเซส
อ้าว นี่ ตาไม่จับ
ตังก็จะได้จากมาดาม มาดามห้าร้อย แม่ดิว แม่ดิวสามร้อย คุณแม่ เอฟ ซี ห้าร้อย คุณแม่คูเปอร์ ห้าร้อย คุณแม่ปรินเซส คุณแม่ปรินเซสฮะอ๋อคุณแม่ปรินเซสสามร้อยแม่อ้อยสามร้อย ก็จะมีมาดามพิงห้าร้อยคุณแม่ คุณแม่ดิวอ่านหนังสือลายมือตัวเองไม่ออกแม่ดิวสามร้อยคุณแม่ เอฟ ซี ห้าร้อยคุณแม่คูเปอร์ห้าร้อยคุณแม่ปรินเซสสามร้อยแม่อ้อยสามร้อยเนาะ ตกของตกท่านไหนแจ้งได้นะแม่ บางทีแม่ค้ากลัวไม่ได้จด นู่นนะคะ เพ้นลังเพ้นหน้าอยู่นะเจ้าภาพ เพิ่มเติมได้นะคะ อ่า น้ำฝนไม่เขียนแล้วน้ำฝน เออ สวยยัง ผลไม้วันนี้ไม่ค่อยสวยนะสวยไหม มันไม่ตรงไหม มันไม่ค่อยสวยเลยโต๊ะวันนี้ไม่ค่อยสวย เขาจัดกันเอง แป๊บแล้วเนาะแม่มันไม่เสมอด้วย แตงไม่แดงแตงมันน้อยวะ ไม่ไม่มันไม่มันไม่ตรงแล้วมันก็แบบ หญ้ามันมันมันนูนไปมันไม่เสมอ สวยขอ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะแม่เนาะมันไม่ตรงด้วยแล้วแบบมันก็ <laughs> เน้นอร่อยไปก่อน <laughs> ช้างเนาะ ช้างก็ต้องสวยเหมือนกันนะ พอดีไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้จัดเองด้วยเออ มันเวลามันน้อย เราไม่ได้เตรียมนานๆเวลามันน้อยด้วยแบบ กระชั้นชิดไม่เป็นไรหรอก อ่าช่วยกันยังยังยังเดี๋ยวไปเอาเค้กกัน แม่ใจเย็นๆบอสอยู่ไหนบอสเราบอสเรา ตามบอสด่วนบอสของเรานี่โอ้ สายทุกงาน
โอ้ไม่ให้หรอก